insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ดรีมทีม ธีระชัย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และมิ่งขวัญ ย้ายซบเศรษฐกิจไทย ด้านธรรมนัส ผงาดคุมพรรค ดึงไผ่ลิกนั่งเลขาธิการพรรค เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับความเคลื่อนไหวของพรรคเศรษฐกิจไทย ภายหลังพลเอกวิชญ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ได้ลาออกจากหัวหน้าพรรคไปแล้วนั้น โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สสพะเยา ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย และรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทย ได้กำหนดการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเศรษฐกิจไทย ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์ เชิงสะพานกรุงธน วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา โดยจะมีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ทั้งนี้มีรายงานว่า ร้อยเอกธรรมนัสจะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค ส่วนนายไผ่ลิก สสกำแพงเพชร จะดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรค และจะเปิดตัวทีมเศรษฐกิจชุดดรีมทีมของพรรคชุดแรกสองคน คือนายธีระชัย ภูวนาถนรานุบาล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกา นายมิ่งขวัญ นัดสื่อมวลชนแถลงข่าวที่ห้อง World Ballroom C ชั้น ยี่สิบสาม โรงแรมเซ็นทราราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลเวิลด์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ